สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับตุ๊กกี้ Thanatda Uggelfors นะคะ หรือว่าตุ๊กกี้สวีเดน มีอาชีพเป็นแม่บ้าน ซึ่งคลิปที่แล้วตุ๊กก็ได้ทำเกี่ยวกับประสบการณ์นะคะ การแชร์ประสบการณ์ การใช้ www.pageqq.com หรือ เพจ QQ Worldwide Contents นั่นเองนะคะ จุดเด่นของเขาก็คือการสร้างคอนเทนต์แบบมีรายได้นะคะ ก็ใช้ ร่วมกับ Face Line หรือโซเชียลต่างๆได้ปกตินะคะ อันนั้นวันนี้ตุ๊กจะมาแชร์หรือมาทำการ withdraw เงินออกจากระบบเข้าบัญชีธนาคารของตุ๊กเองที่ตุ๊กลงไว้ตอนที่เราสมัครว่าจะ withdraw ได้จริงไหมอะไรยังไงนะคะ ทีนี้ว่าเงินเข้ามาแล้วเราเบิกได้จริงหรือเปล่านะคะทำแล้วได้จริงได้เข้ามาจริงไหมเงิน 1,000 บาทเราสามารถงอกเงินก้อนเล็กๆของเราให้เป็นเงินก้อนโตได้เรื่อยๆไหมนะคะ ตุ๊กทำมาตั้งแต่วันที่ 18 เดือนที่แล้วนะคะจนณปัจจุบันนี้ตุ๊กมีรายได้เข้ามาทั้งหมด 4,000 บาทนะคะ 4,000 บาทไม่น้อยนะคะ เราลงทุนไป 1,000 ตุ๊กได้กำไรแล้วนะคะ เราได้ทุนคืนแล้วต่อจากนี้ไปก็คือทำไปเรื่อยๆ เล่นไปทำไปแนะนำคนไป เราก็ได้เงินสะสมไปให้ลูกค่าขนมได้แล้ว หรือเป็นเงินเก็บของเราเลยก็ได้นะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้ตุ๊กเข้ามาในระบบแล้วก็จะเป็นหน้าโฮมเพจจะเป็นอย่างนี้ pageqq.com เราก็จะเข้าไปที่หน้า dashboard ก็คือห้องทำงานของเรานั่นเอง ก็จะมีหน้าชื่อเรานะคะ ถ้าใครที่ซื้อรหัสสมาชิกหรือว่าซื้อพื้นที่ไว้แล้วเขาก็จะมีหน้าห้องทำงานส่วนตัวแบบนี้เรียกว่า dashboard นะคะ เราจะ ใช้กันทั่วโลกก็ต้องเป็นภาษาสากลนิดนึงนะคะนี่ก็จะเป็นหน้าเพจของตุ๊กมาแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์แล้วคิวคูปอง1คิวเท่ากับ50 บาทนะคะ คูปองของเพจ QQ นะคะ ตุ๊กมีอยู่ 80 คูปอง 85 ก็คือ 40 4,000 นั่นเองนะคะ ก็จะเข้าไปที่ Financial นะคะ มันจะมีระบบถอนเงินอยู่ที่นี่เลยนะคะFinancial ก็คือตัวนี้นะคะ ก็จะกดเข้าไปเลยที่ Withdraw คำว่า Withdraw คือถอนเงินเบิกเงินนั่นเองนะคะ กดแล้วเดี๋ยวรอสักแป๊บนึงนะคะ หน้าจอขึ้นแบบนี้ นะคะ รอสักนิดนึงนะคะ มันกำลังทำงานอยู่น่านขึ้นมาแล้วนะคะ ขึ้นมาแบบนี้แล้วให้เรากดสีเขียวค่ะ ปุ่มสีเขียวคือปุ่ม Withdraw การทำงานไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ระบบการถอนเงิน กดไปที่ปุ่มสีเขียวมันก็จะมีรายละเอียดบอกเรานะคะว่าเงินเราสามารถเบิกถอนได้กี่บาท เซฟไว้ค่าอะไรบ้าง มีค่าบริหารทีมกี่บาท บริหาร system เท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็จะหักไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีเงินสุทธิที่เราสามารถถอนได้นะคะ ของตุ๊ก มีอยู่ 80 คิวนะคะ สามารถถอนได้จริงก็คือประมาณ 70 คิว 70.98 คิวนะคะเราจะถอน ถอน70 คิวนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นการ saving ไว้สำหรับ center นะคะสำหรับมันมีข้อมูลรายละเอียด Pay your sponsor นะคะ แล้วก็มี Center Service ต่างๆนะคะ ตรงนี้อันนี้คือหักภาษีแล้วนะคะ เราหักภาษีแล้วถูกต้องตามกฎหมาย 7%ให้กับรัฐบาลนะคะ อันนี้หลังจากนี้เราก็สามารถกดได้เลย ตุ๊กก็จะกด send นะคะ เมื่อตุ๊กกด send ตัวนี้ เงินมันก็จะวิ่งเข้าไปที่ธนาคารที่เราลงบันทึกไว้ตอนที่เราสมัครสมาชิกครั้งแรกนะคะ ซึ่งเราต้องรอประมาณ 48 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ตุ๊กอยู่ที่ประเทศสวีเดน ตุ๊กจะไม่สามารถที่จะตุ๊กยังไม่มี internet banking นะคะเดี๋ยวรอกลับไปทำที่ประเทศไทยให้เรียบร้อยก่อน เพราะฉะนั้นจะไม่สามารถเช็คได้เลย แต่ว่าจะรอให้คนที่บ้านนะคะที่ประเทศไทยไปอัปเกรด แล้วจะมาโชว์ให้ดูว่าเงินที่ตุ๊กอาจจะ withdraw วันนี้ก็คือ 3,549 บาท 28 สตางค์จะเข้าในธนาคารของตุ๊กไหมนะคะ ตุ๊กจะเอามาโชว์ธนาคารกรุงเทพของตุ๊กนะคะ จะเอามาโชว์ให้ดูว่าเงินเข้าจริงทำแล้วได้จริงเล่นได้จริงนะคะ ยืนยัน confirm อีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ตุ๊กจะขออนุญาตกด send ตรงนี้เพื่อให้เงินเข้าระบบบัญชีของเราก่อน ให้เข้าธนาคารของเราก่อน อันนี้คือระบบการถอนจากโทรศัพท์มือถือของเราที่เราเล่นในหน้าเฟซ dashboard ของเราหน้าห้องทำงาน ตอนนี้ตุ๊กกด send ไปแล้วนะคะ มันจะโชว์ว่ามันโชว์ขึ้นมาแล้วว่า please wait 48 hour for processing or 2 working day นะคะ ให้รอใน 2 วันทำการนะคะ เงินก็จะเข้าระบบให้กับเรานะคะ ให้รอก่อนแล้วก็เราก็ต้องกดคลิกโอเคไปนะคะ ตุ๊กกดโอเค ตอนนี้มันขึ้น1/3นะคะ ถ้ามัน processing มันก็จะขึ้น3/3นะคะ กดโอเคไปแล้วนะคะกด send ไปเรียบร้อยเราทำการเบิกเงินแล้วนะคะ เพราะว่ามันขึ้นดำเนินการ1/3อย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้น processing ว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงวันนี้มาแชร์ประสบการณ์การ withdraw money แล้วก็กด exit ออกไปเลยนะคะ ไปทำหน้าจออื่นได้ปกตินะคะ กดออกไปเดี๋ยวออกนะคะ รอทำการนิดนึง กด exit ช้าๆนิดนึงมันจะเข้ามาสู่หน้าจอ dashboard ของเราเหมือนเดิม แล้วก็สามารถเข้าไปสร้างคอนเทนต์นะคะ สร้างคอนเทนต์ไปเช็ครายละเอียดทีมงานนะคะ ที่เราแนะนำเข้าไปนะคะ หลายๆอย่างตรงนี้ง่ายสะดวกต่อการเล่นนะคะ อยากจะเรียนเชิญเพื่อนๆโลกออนไลน์นะคะ Facebook ออนไลน์ต่างๆ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่สนใจนะคะ จะมีรายได้พิเศษ เราเรียกว่าเป็นรายได้พิเศษดีกว่าทำเรื่อยๆ วันละ 1-2 ชั่วโมงต่อวันศึกษาเรียนรู้ ค่อยๆเล่น ค่อยๆทำเหมือน Facebook ละค่ะ LINE ละค่ะ แรกๆเราก็ไม่เป็นทำไม่เป็นสมัครใหม่ๆก็ทำผิดๆถูกๆใช่ไหมคะโพสต์ผิดๆถูกๆใช่ไหมคะพอเราเล่นไปเรื่อยๆเราก็ชินเราเล่นกันมากี่ปีแล้วคะถามว่าต่อจากนี้ถ้าเราเปลี่ยนมา หารายได้จากการเล่นเฟซเล่นไลน์ซึ่งเราก็ลงทุนกันอยู่แล้วใช่ไหมคะลงทุนหาที่ต่ำที่สุดแล้วค่อยๆ